ขนาดเท่ากับหม้อหุงข้าวเลยนะครับเขาได้หนึ่งร้อยยี่สิบโลตกปลาบึกได้สายกระชากก็ไม่ควรพลาดถูกและดีมีอยู่จริงรอก Browning Andaman มีตั้งขนาดเบอร์พันยันเบอร์หมื่นนี่เบอร์พันตัวขนาดนี้เบอร์หมื่นตัวขนาดนี้ขนาดเท่ากับหม้อหุงข้าวเลยนะครับใหญ่จริงๆรอกตัวนี้ลูกปืนสี่บวกหนึ่งนะครับมีด้วยกันสองสีครับสีดำทองและก็สีแดงทองผมเคยมีคลิปเอาไปตกไป test แล้วนะฮะเบอร์ สามพัน สี่พัน ก็มีเอาไป test ตกหน้าดินเล่นปลาสวายโอ้โหมันดีจริงๆนะฮะรอกตัวนี้แล้วโดยเฉพาะงานเขื่อนไม่ควรพลาดเลยเบอร์ ห้าพัน หกพัน และที่สำคัญเลยเบอร์ แปดพัน กับเบอร์หมื่นลูกค้าเคยสั่งไปแล้วไปตกปลาบึกนะครับเขาได้หนึ่งร้อยยี่สิบโลส่งคลิปไหมผมดูด้วยว่าเขาตกได้จริงๆเฉพาะเบอร์ แปดพัน กับเบอร์หมื่นนะฮะผมบอกเลยตกปลาบึกได้สายกระชากก็ไม่ควรพลาดรอก Browning Andaman สามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับ